สวัสดีครับ วันนี้ครับอย่ากระพริบตาเลยนะครับ เชิญพบกับ Civic ตาโตครับ หรือ Civic EK ครับ คันนี้บอกคำเดียวครับสภาพเทพสุดๆครับ รถบ้านแท้ๆครับ มือเดียวออกห้างวิ่งแค่แสนสี่หมื่นกิโลครับผม และน็อตไม่ขยับทั้งคันเลยนะครับ เป็นตัวท็อปเลยนะครับ Airbag เอ บี เอส ครับ เกียร์ธรรมดาขับสนุกยอดฮิตเลยนะครับ ตัวนี้ท่านใดมองหาอยู่รถหลักหมื่นไม่ควรพลาดเลยนะครับ ติดตามชมครับผม มาชมเอกสารกันก่อนเลยนะครับ เอกสารทุกอย่างครบถ้วนเลยครับ สมุดเล่มทะเบียน book service และประกันชั้น สาม ด้วยนะครับผม นี่ครับมาหน้าแรกครับมีหน้าเดียวครับ มือแรกป้ายแดงชัดเจนครับ รถปี เก้าแปด หรือ สองห้าสี่หนึ่ง ครับผมมีหน้าเดียวเลยครับ ภาษีครับ สี่ มิถุนาปี หกห้า ครับ เพียงปีละ แปดร้อยเก้าสิบสอง บาทนะครับ ต่อมาหน้ารายการบันทึกครับ มีเพียงบรรทัดเดียวครับ เปลี่ยนเล่มเต็มมาครับผมเมื่อปี หกสิบ ครับ มีเท่านี้เลยครับผม เอกสารนี่ครับประกันชั้น สาม ครับ ถึงเดือนมิถุนาเลยนะครับ ทุกอย่างครบถ้วนชัดเจนครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับอุดรรถบ้านครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามในทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube และ ไลน์ Application ครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยครับ เราจะนำรถดีๆคุณภาพครับครับแน่นๆล้นๆนะครับ มานำเสนอให้กับทุกท่านครับ รถของเราทุกคันครับ สภาพพร้อมใช้ครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับ ขับได้ถึงไหนถึงกันครับผมและเรามีบริการจัดส่งทั่วไทยด้วยนะครับ โอเคครับ คันนี้อย่ากระพริบตาเลยนะฮะ ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ ท่านใดที่มองหารถสวยๆหลักหมื่นครับผมสภาพพร้อมใช้ครับ สภาพปิ๊งๆสภาพเทพแบบคันนี้ครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับผมติดตามชมเลยครับ เป็นรถ Honda Civic ครับผม เขาเรียกกันว่า Civic EK ครับ หรือ Civic โฉมตาโตครับ คันนี้เป็นปี หนึ่งเก้าเก้าแปด เลยนะครับผมนะฮะรถสภาพสวยรถยอดนิยมครับ ในยุคปี เก้าสิบ ต่อเนื่อง สองพัน ครับ คันนี้เป็นกีเอ่อเป็นปี เก้าแปด ครับ หรือ สองห้าสี่หนึ่ง ครับ รถบ้านสภาพเทพคันนี้ครับผม รถบ้านแท้ๆมือเดียวออกห้างครับ วิ่งแค่แสนสี่หมื่นกิโลครับผม ว้าวๆเลยครับ โปรไฟล์ดียอดเยี่ยมครับน็อตไม่ขยับทั้งคันเลยนะครับผม ได้ Airbag เอ บี เอส ด้วยนะครับ เป็นเครื่อง VTEC ครับผม นี่ครับ VTiL ครับ เครื่อง VTEC Airbag เอ บี เอส ครับ Top Option ครับ ตัวคันนี้นี่เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผม ซึ่งตัวเกียร์ธรรมดารถรุ่นนี้ยอดนิยมสุดๆครับ เป็นรถที่ใครๆนิยมเล่นกันครับ เพราะมันขับมันขับสนุกดูแลง่ายครับ ไม่จุกจิกและประหยัดด้วยนะฮะ เร่งดีขับดีมากๆครับ สภาพตัวถังนะครับ บางเดิมสนิททุกจุดครับ น็อตไม่ขยับสักตัวเลยครับ ไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ มีชนยินดีรับคืนเลยครับ สวยงามปิ๊งปิ๊งปองปองฮะ บางเดิมทุกจุดครับผม สวยงดงามมากๆครับ สีสันสวยครับ สีแดงสวยสดใสครับ สภาพสีอยู่ในเกณฑ์ราวๆ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แทบไม่มีริ้วรอย ไม่มีตำหนิใดทั้งสิ้นนะครับ สีสวยเต็มทั้งคันครับผม ให้ชมสภาพสีกันใกล้ๆเลยนะฮะ นี่ฮะ สวยงดงามมากๆครับผม นี่ครับ สีสันนี่บอกเลยครับ สวยปิ๊งฮะ ไม่ต้องไปทำอะไร ไม่ต้องไปเก็บงานอะไรเพิ่มสักบาทเลยนะครับ นี่ครับ สภาพยางครับ ยางมิชลินอินเนอร์ยี่นะครับ โอ้ตัวนี้วิ่งดีสุดๆครับ ผมชอบมากครับ มันนุ่มเงียบครับผม เกาะถนนดีมากครับ มิชลินครับผม ดอกสวยๆหนาๆเลยนะฮะ ยางปี สองพันสิบแปด ครับ ดอกนุ่มเลยนะฮะ ใช้ได้ใช้ได้อีกยาวๆเลยครับ สวยงดงามมีเสน่ห์สุดๆครับ นางฟ้าเลยนะฮะ นี่สภาพเทพๆแบบนี้ครับ บอกเลยครับ หนึ่งในร้อยคัน หนึ่งในพันคัน จะหาสภาพแบบนี้ได้หรือเปล่าครับ น็อตไม่ขยับสักตัวครับ มือเดียวด้วยนะครับผม วิ่งแค่แสนสี่ครับ ติดตามชมกันไปเรื่อยๆครับ บอกเลยครับ คันนี้สุดยอดนะฮะ ภายนอกภายในทุกอย่างครับ ไม่ควรพลาดเลยครับ โอเคครับ ติดตามชมกันต่อครับผม มาชมความสวยงามในห้องโดยสารกันต่อเลยครับ ห้องโดยสารบอกคำเดียวครับ สภาพแบบนี้ครับ นางฟ้าเรียกพี่เลยนะครับ สวยงามสุดๆเลยครับผม รถสภาพเดิมๆแจ่มๆแบบนี้ครับ เลขไมล์ครับ วิ่งมาแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน กิโลครับผม ว้าวๆเลยนะครับ รถบ้านมือเดียวออกห้างครับ ไมล์แท้ๆเลยนะครับ วิ่งน้อยใช้งานน้อยสุดๆฮะ ผมให้ชมพวงมาลัยกันชัดๆเลยนะครับ นี่ครับ ไม่มีสึกเลยนะครับผม พวงมาลัยใหม่ปิ๊งเลยครับ เรียกได้ว่าสภาพนี้น้องๆป้ายแดงเลยนะครับ นี่ฮะ งดงามมากๆครับ ตัวท็อปเลยครับ พวงมาลัยแอร์แบ็กเบรก เอ บี เอส ครับผม นี่ครับ กระจกไฟฟ้าระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยฮะ นี่ครับ ชมแผงประตูเลยนะฮะ สวยงามมากครับ ชมคันอื่นเปรียบเทียบได้เลยนะฮะ แผงประตูจะอยู่ในสภาพแบบนี้หรือเปล่าเลยครับ นี่ฮะ สวยงามครับ เบาะเดิมๆใสๆฮะ สดๆเลยครับ เบาะไม่ยุบเลยนะฮะ เบาะเด้งๆเลยครับ ผ้ากำมะหยี่เดิมๆจากห้างเลยครับ สภาพแบบนี้รถอายุขนาดนี้ ผมแทบไม่เคยเจอเลยนะครับ สวยงามสุดๆฮะนี่แผงประตูฮะ ชมได้เลยฮะ สวยกว่านี้นี่จะหาได้หรือเปล่าครับผม แผงคอนโซลคอนโซลไม่มีแตกไม่มีหักใดๆทั้งสิ้นนะครับ สวยสดจริงๆครับ นี่ครับ สุดยอดมากฮะ วิทยุนี่ยังเดิมๆฮะโซนี่ติดรถมาเลยนะครับ รถแนวอนุรักษ์เลยนะฮะ เดิมเลยฮะ เดิมทุกอย่างเลยครับผม นี่ครับ สวยปิ๊งฮะ นี่ฮะ หัวกงหัวเกียร์ครับ เกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะครับ เกียร์นี่แน่นๆเลยนะครับ ไม่มีหลวมครับ เข้าชิดทุกเกียร์ครับ สวยสุดๆฮะ นี่ฮะ โอ้โห ว้าวๆจริงครับ รถคันนี้ครับ รถหลักหมื่นในสภาพแบบนี้ครับ ท้าส่งประกวดได้เลยนะครับผม โอเคครับ ติดตามชมกันต่อครับ เปิดประตูหน้ากันเลยครับ ประตูนี่หนักแน่นนะครับ ไม่มีหลวมไม่มีตกนะฮะ แผงประตูสวยงามสุดๆครับ ชมเลยฮะนี่ฮะ แผงสวิตช์ครับ สดฉ่ำสุดๆครับ สภาพปิ๊งๆจริงครับผม สวยงามมากๆเลยครับ นี่ฮะ ภายนงภายในครับ พวงมาลัยฮะ ใสๆเลยฮะนี่ฮะ ชมได้เลยนะครับ ไม่สึกไม่โทรมไม่ช้ำเลยนะครับผม พวงมาลัยนี่แอร์แบ็กเลยครับ สวยงามมากเลยฮะ รถคันนี้ครับ นี่ฮะ ชมกันแบบชัดๆซูมๆเลยครับผม สวยงามมากๆเลยครับ รถอนุรักษ์ได้อยู่ในสภาพแบบนี้ครับ เก็บความงดงามให้เราได้ชมกันขนาดนี้ครับ นี่ครับ สุดยอดมากเลยนะฮะ ชมกันแบบชัดๆครับ รถคันนี้นี่จอดในร่มด้วยนะครับ สีสันนี่ไม่มีซีดเลยนะครับผม สีสวยทั้งคันเลยฮะ นี่ครับ สวยงามเลยนะครับ ภายในนี่อย่างรถป้ายแดงฮะ เอาเป็นว่าน้องๆป้ายแดงแล้วกันนะครับผม นี่ครับ โอ้โห ว้าวๆสุดๆครับ ใครมองหารถหลักหมื่นสภาพเดิมๆใสๆครับ รถบ้านๆรถที่เจ้าของดูแลดีสุดๆครับ และโปรไฟล์ดี อย่างคันนี้ฮะ มือเดียวออกห้างวิ่งน้อยๆฮะ แสนกว่าโลครับ แสนสี่หมื่นโลครับ สภาพอย่างคันนี้บอกแล้วครับ สวยกว่านี้ไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วนะครับผม โอเคครับ ติดตามชมกันต่อครับ สภาพสีนี่ดูเลยนะฮะนี่ เงาวับเลยครับ ไม่มีคงไม่มีคลื่นเลยนะฮะ สวยกริบเลยครับผม สีสวยๆใสๆเลยนะครับ งดงามมากเลยนะฮะ สีสันครับผม เปิดประตูฝั่งนี้กันต่อเลยฮะ ประตูหนักแน่นทุกบานเลยนะครับ ไม่มีตกเลยนะครับผมรับรองครับ แน่นๆฮะ ชมแผงประตูฮะ ความสวยฮะ สวยงามมากๆเลยครับ ลองเปรียบเทียบรถรุ่นนี้นะฮะในคันอื่นได้เลยนะครับ ดูเลยฮะแผงประตูแผงประตูนี่ส่วนใหญ่ไม่อยู่ในสภาพแบบนี้ครับ ผมบอกเลยฮะ คันนี้ได้แอร์แบ็กด้วยนะครับ พวงลงพวงมาลัยสวยครับเบาะแจ่มๆเลยฮะ เจ้าของรถเนี่ยโอ้รักษารถดีมากๆครับท่านรักรถคันนี้มากครับต้องขอบพระคุณมากครับ นะฮะหัวเกียร์สวยๆเลยครับ ขอบพระคุณท่านเจ้าของรถนะฮะที่ส่งมอบรถคันนี้ให้ครับ ท่านนี้รักมากๆเลยนะครับผม ปิ๊งเลยนะครับเบาะเบอร์ครับ สวยงามสุดยอดมากครับ ให้ชมกันทุกรายละเอียดเลยนะฮะ อืมเบาะเบอร์ สุดยอด ผ้ากำมะหยี่สวยๆเดิมๆครับ ออกจากห้างมาแบบนี้เลยนะครับนี่ครับ รถหลักหมื่นที่สภาพแบบนี้ครับ สวยกว่านี้ไม่รู้จะหาได้หรือเปล่านะครับผม สุดยอดมากครับคันนี้ครับ โอเคครับติดตามชมกันต่อครับ มาชมมุมมองด้านท้ายกันต่อเลยครับ ท้ายเทยสวยจริงๆเลยครับไฟท้ายสวยใสเลยนะครับผมนี่ครับเป็นเอกลักษณ์มากครับ Civic ตาโตครับผมนี่ครับ VTiL ครับ เครื่องยนต์ VTEC นะครับผม อัตราเร่งดีม้าดีมากๆครับเกียร์ธรรมดาขับสนุกครับตัวนี้ยอดฮิตครับนิยมเล่นกันมากๆเลยนะฮะเพราะว่าขับมันครับแล้วก็ไม่กินเลยนะฮะ ตัวนี้ประหยัดด้วยครับ ป้ายทะเบียนเดิมๆฮะรถสระบุรีตั้งแต่เกิดเลยนะครับผมนี่ครับไม่เคยเปลี่ยนป้ายไม่เคยย้ายไปไหนครับมือเดียวชัดเจนเลยครับผม ชมห้องท้ายเลยฮะ ท้ายสวยสดงดงามครับ ไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับมีชนยินดีรับคืนครับ ทุกสันทุกขอบทุกซอกทุกมุมเดิมๆครับผมน็อตไม่ขยับสักตัวเลยนะครับนี่ฮะให้ชมกันแบบชัดๆเลยนะครับ น็อตไม่มีขยับเลยครับผมนี่ครับไม่เคยแกะ ไม่เคยโดนประแจอะไรทั้งสิ้นครับไม่เคยโดนไขเลยนะฮะ นี่ฮะ สวยงามปิ๊งๆเลยครับเดิมๆสุดๆครับผม นี่ฮะชมเลยฮะ ยังอะไรครับผม ห้องท้ายสะอาดสะอ้านมากครับ เครื่องไม้เครื่องมือครับ รถใช้น้ำมันล้วนๆเลยนะครับไม่เคยติดแก๊สใดทั้งสิ้นนะครับ ว้าวๆเลยครับ สุดยอดมากๆฮะรถคันนี้ครับ โอเคครับติดตามชมกันต่อครับ ภาษีนะครับมิถุนายนเลยครับกลางปีเลยนะครับผมใช้ไปเลยนะครับผมแค่ปีละเก้าร้อยกว่าบาทนะครับ มาชมหน้าตาความหล่อความ smart เลยครับผม นี่ครับ หล่อเท่สุดๆเลยนะครับคมคายมากครับ ไฟหน้าไฟตาครับสวยใสครับผมนี่แบ๊วๆเลยฮะ งดงามมากครับ เส้นสายคมกริบเลยครับผม นี่ครับ สวยงามมากเลยนะครับ นี่ครับ ห้องเครื่องครับ ห้องเครื่องเดิมทุกจุดทุกสิ่งทุกอย่างครับ ไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ มีชนยินดีรับคืนครับ น็อตไม่ขยับสักตัวครับ เพจครบสติกเกอร์ครบทุกอย่างทุกจุดครับผม นี่ฮะ ให้ชมกันเลยครับ นี่ฮะ เพจครบๆเลยนะครับ นี่ฮะ เพจเดิมๆเลยครับผม นี่ฮะ น็อตนี่ไม่เคยโดนแตะต้องเลยนะครับ นี่ครับ สวยใสมากเลยครับผม นี่ครับ น็อตไม่ขยับเลยฮะ รถอายุขนาดนี้ที่น็อตไม่ขยับนี่หาแทบไม่ได้แล้วนะครับ บอกเลยครับ ยากมากๆครับผม ไม่เคยโดนแกะเลยนะครับ นี่ฮะ น็อตเดิมๆ นิ่งๆ ทุกตัวครับ สวยงามมากๆครับ ฝากระโปรงเดิมหมดเลยครับผมนี่ครับ ไม่เคยโดนแกะโดนถอดนะครับ เครื่องยนต์ครับผม หนึ่งพันหกร้อย ซีซี VTEC ครับ เครื่องยนต์เดิมๆ ตรงรุ่นเลยนะครับ รหัส ดี สิบหก วาย แปด ครับ มากับรถเลยครับ ฟังเสียงเครื่องเลยครับ นี่ฮะ เครื่องยนต์ปกตินะฮะ เสียงเพราะพริ้งมากครับ ระบบแอร์ ระบบคอมแอร์นะฮะ ระบบพัดลมไฟฟ้าตัดต่อทำงานปกติทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับผม ไม่มีปัญหาใดทั้งสิ้นครับ ไม่มีปัญหาความร้อนใดทั้งสิ้นครับ รถขับขี่ทางไกลได้สบายเลยครับผม ทุกระบบเลยนะครับ เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ครับ ไม่ต้องเอาไปซ่อมเลยนะครับผม เอาไปใช้งานได้เลยครับ การันตีสภาพให้เลยครับ รถพร้อมใช้งานครับ ระบบไฟฟ้าครบถ้วนครับ และรถในสภาพแบบนี้ครับ อย่างคันนี้ครับ รถหลักหมื่นที่ได้สภาพเทพๆแบบนี้ครับ โปรไฟล์ดีครับ มือเดียวออกห้างครับ สวยใสครับ วิ่งแค่แสนสี่ครับผม นี่ครับ ได้ top option ด้วยครับ Airbag เอ บี เอส ครับ เกียร์ธรรมดานี่ขับอย่างมันเลยนะฮะ ขับสนุกครับผม ตัวนี้ยอดฮิตครับ คนที่เล่นนะฮะ นิยมมากๆเลยนะครับผม นี่ฮะ ราคาเบาๆครับ น่าใช้งานครับ เอาไปใช้ได้เลยครับ การันตีครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยครับผม นี่ฮะ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เรามีคลิปทดลองขับกันต่อเนื่องเลยครับผม ไปดูกันเลยฮะ รถคันนี้การขับขี่สภาพการขับขี่บนท้องถนนเป็นยังไงครับ เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่าง สมบูรณ์ขนาดไหนครับ ติดตามชมกันต่อได้เลยครับ ท่านใดสนใจครับ ติดต่อตามหมายเลขด้านล่างได้เลยครับ เรามีบริการขับส่งทั่วไทยเช่นเดิมนะครับ ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ ผู้บริหารโรงแรมสยามแกรนด์อุดรธานีครับ ตั้งอยู่บริเวณแยกทางออกอุดรสกลครับ ห้องพักสวยงามกว้างขวางสะอาดสะอ้านครับ น่าอยู่มาก ห้องประชุมขนาดใหญ่ คลับเฮาส์ ฟิตเนส สระว่ายน้ำ มาพักผ่อนกันได้ครับ ท่านใดมาอุดรธานีก็แนะนำให้มาพักที่นี่ได้เลยครับผม เอาละฮะเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันเลยครับ กุญแจนะครับเป็นดอกธรรมดาครับผมนี่ครับ ดอกธรรมดาครับมาจากศูนย์เลยนะฮะนี่ดอกแท้ๆเลยครับ เป็นเซ็นทรัลล็อกนะฮะ นี่ครับไขเปิดประตูเลยครับ เซ็นทรัลล็อกอะไรใช้งานได้หมดเลยครับระบบไฟฟ้าปกติทุกสิ่งทุกอย่างครับ อ่า เข้ามานั่งในตัวรถแล้วฮะ เสียบกุญแจครับเดี๋ยวเปิดไฟ on checking กันเลยฮะ ไฟ checking ครับนี่ครับ Airbag เอ บี เอส นะครับ ไฟทุกอย่างครบถ้วนครับผม นะฮะ นี่ ครับเมื่อสตาร์ทแล้วไฟก็ดับเลยนะครับผมนะครับ ปกติเลยนะครับผม สตาร์ทติดเลยฮะชึ่งเดียวเลยครับติดง่ายครับรับรองครับ เปิดแอร์ครับ แอร์เย็นเลยนะครับผมนี่ครับระบบองค์ระบบแอร์ เย็นเฉียบครับสู้แดดเมืองไทยได้สบายครับ นี่ครับกระจกไฟฟ้านะครับ นี่ฮะ นี่ฮะใช้งานได้ครับผม ทดลองกันเลยฮะให้ดูกันแบบชัดๆครับ นี่ครับครบทุกบานเลยนะครับ เอาละฮะเดี๋ยวทดลองขับกันฮะ ปลดเบรกมือนิดนึงครับผม เหยียบคลัตช์แล้วนะฮะในคลัตช์นี่นุ่มมากนะครับนะฮะคลัตช์นี่กดนุ่มเลยครับผม เข้าเกียร์ เกียร์นี่เข้าป๊อกๆเลยครับไม่มีลั่นไม่มีหลุดนะครับเข้าชิดครับผม เข้าเกียร์หนึ่งแล้วนะครับ นะฮะ เกียร์สองนี่เข้าเข้าดีหมดทุกเกียร์ครับผมนี่ผมลองสับเกียร์ดูนะครับ ยังไม่ได้ขับนะยังไม่ได้ออกตัวยังไม่ได้เคลื่อนตัวเกียร์ถอยหลังนะครับ นี่ครับ นี่ฮะถอยลงถอยหลัง เข้าดีมากฮะคลัตช์นุ่มครับผม นะรถสมบูรณ์สุดๆครับ ไปฮะ โอเค ออกตัวเกียร์หนึ่งฮะทดลองขับ ผมจะหมุนเป็นวงกลมนะฮะซ้ายสุดก่อนเลยนะครับทดสอบช่วงล่างครับ โอ้ไม่มีเสียงแก๊ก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 แดงสิ้นนะครับ ไม่มีเสียงอะไรเลยนะฮะไม่มีเสียงผิดปกติครับผมต่อไปขวาสุดครับนี่ครับ เพลาโคงเพลาขับครับ ไม่มีเสียงแก๊ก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 นะครับรับรองครับช่วงล่างแน่นเติบครับ บูทลูกหมากอะไรทุกอย่างครับผม แน่นครับ ห้องโดยสารเงียบดีเลยนะครับเก็บเสียงได้ดีครับ นี่ฮะหมุนเป็นวงกลมฮะ สภาพเยี่ยมเลยฮะ ช่วงล่างแน่น นะฮะ โอเคครับไปทดลองถนนใหญ่กันครับ มาถนนใหญ่กันแล้วครับ ไปเลยครับ ออกตัวเกียร์หนึ่ง อย่างพุ่งเลยครับ เกียร์สอง เกียร์สาม มันมากครับ เกียร์สี่ ออกตัวดีพุ่งแรงจัดเลยนะครับ เกียร์เข้าชิดครับผมแน่นๆฮะ คลัตช์นุ่มทุกทุกเกียร์เลยนะฮะ คลัตช์นี่เหยียบนุ่มๆเลยฮะ ไม่มีสู้เท้าไม่กระด้างเลยครับ เยี่ยมมากเลยนะครับ นี่ผมขับเกียร์สี่นะฮะตอนนี้ฮะ ชมเลยนะฮะ รอบจัดดีเลยครับผม เกียร์ห้าครับ สุดยอดเลยครับผม พุ่งแรงครับ อัตราเร่งดี คลัตช์นุ่มครับผม เกียร์เข้าชิดครับ ไม่หลวมไม่คอนนะครับ รถสภาพปิ๊งๆเลยครับ บอกได้เลยครับ ในรถยุค เก้าสิบ ผมว่าใครที่จะหารถสวย รถสมบูรณ์ รถเดิมๆขนาดนี้ หายากมากครับ กล้าพูดเลยครับ หนึ่งในร้อยคัน หนึ่งในพันคันจะหาได้หรือเปล่าครับ รถสภาพแบบนี้ครับ เลขไมล์วิ่งแค่แสนสี่ครับผม นี่ครับ รถโปรไฟล์ดียอดเยี่ยมครับ มือเดียวออกห้างครับ การขับขี่เยี่ยมครับ อัตราเร่งดี เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีครบทุกอย่างครับผม ช่วงล่างแน่นตึบครับ ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นครับ ไม่ต้องเอาไปซ่อมนะครับ บอกเลยครับ เอาไปขับใช้งานได้เลยครับ ขับได้ถึงไหนถึงกันครับ ไปไหนก็ถึงครับ ความร้อนนี่นิ่งๆเลยนะครับ นี่ครับ ชมเลยนะฮะ ความร้อนนิ่งครับ ขับมาทางไกลก็ไม่มีปัญหาครับผม นะฮะ วิ่งมาหลายร้อยโลไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นครับ พร้อมจัดส่งทั่วไทยครับ รถคันนี้ครับ ชมเลยฮะ แอร์เย็นเพลงเพราะครับ ภายในสวยๆแจ่มๆแบบนี้ครับ ชมช่องแอร์เลยฮะ คอนโซลเนี่ยครับ ชมเลยฮะ นี่ นี่วิทยุเดิมๆครับนี่ สวยๆแบบนี้ครับ ตัวท็อปสุดครับ Airbag เอ บี เอส ครับ ตัวนี้หายากสุดๆครับ แพงสุดของรุ่นเลยครับ เกียร์ธรรมดาขับมันขับสนุกครับผม สุดยอดมากครับ ท่านใดสนใจครับ ไม่ควรพลาดด้วยประกันทั้งปวงครับ รถคันนี้ครับ หายากหนึ่งในร้อยคันหนึ่งในพันคันครับ รับประกันสภาพครับ โอเคครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามอุดรรถบ้านเราได้ดีเสมอมานะครับ ขณะนี้เรามีผู้ติดตามเกินกว่า สองหมื่นสามพัน ท่านแล้วครับผม กราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยครับ และสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ ท่านสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดรถสวยๆจากเราครับผม